พามาเบิ่งกล้วยเด้อครับเด้อ บัดนี้พามาเบิ่งกล้วย ป๊าด เบิ่งกล้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย กล้วย กล้วยเขี้ยบักใหญ่ เบิ่งดู กล้วย 14 หวีว่าซั่นเพิ่นว่า 14 หวี ป๊าดโธ่ บักโบ้บักแตงพี่น้องเอ้ย เบิ่งกล้วยเด้อ กล้วยเขี้ยบักใหญ่เลย เขี้ยยาวพร้อม ห่วย ว่าเม็ดกว่าพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กล้วยหอม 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 เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่กัน กล้วย เขี้ยบักใหญ่เลย เนี่ย เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย กล้วย ยาวเป็นเม็ดเลย เม็ดกว่า ถ้ายาวนี่ เพิ่นว่า 14 หวีว่าซั่น 14 หวี นี่ นี่ก็แม่นเด้พี่น้อง นี่ก็แม่นเขี้ยหนึ่งคือกัน นี่ก็แม่น กล้วยหอม กล้วยหอมอิสราเอลบ่น้อนี่เนาะ แต่ว่าทางนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็แม่น กล้วย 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 พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วย กล้วยงามๆ เขี้ยนี่ยาวกว่าหมู่ เป็นเม็ดเลย กล้วย เบิ่งพี่น้อง เอา เบิ่งดู กล้วยเป็นเม็ดเลย เป็นตาสะออน อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ พามาเบิ่งกล้วยงาม กล้วยหอมงาม แม่นหมดเลย แต่ว่าเขี้ยนี่ยาวกว่าหมู่ เม็ดกว่า ประมาณเม็ด 50 ได้นะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วย